ดกมาเลย ไหลอยู่ครับไหลอยู่ครับ เอ้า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 โอ้โห เต็ดเขาจับดีเหลือเกิน โอ้โห เละหมดแล้ว <laughs> เอ้าเอ้า ไปแล้วครับรอดแล้วหนึ่ง โอ้เชฟแน่นอน เจอร่องครับ แป๊บหนึ่งต้องถอยมาตั้งลำเลยครับแล้วเบียดต้นตะไคร้ขึ้น ได้ครับนั่นแหละ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มาเลยตรงเลย ได้ครับ ซ้ายอีกหน่อย มา เบียดไปอย่างนั้นแหละ ขวานิดพวงมาลัยขวาหน่อยพวงมาลัยขวาอีกครับ มาอย่างนั้นแหละ มาครับมาครับ ได้อยู่พวงมาลัยซ้ายอีกพวงมาลัยซ้ายหน่อย พวงมาลัยหมุนไปทางซ้าย ไปได้ละ พวงมาลัยซ้ายอีกโอเค รอด น้ำไม่ถึงบันไดข้างเลย พี่โคแซงไปเลย เดี๋ยวตามพี่โคก็ได้ แม่
โอ้โห
ได้ได้ได้เอ้อเออเออเออ
โอ เออมุมนี้ก็บ่ธรรมดาเด้ออ่ะ
ได้ไหม
ได้ไอ้ครูถามเนี่ย
เดี๋ยว ผมใส่ครับ
ข้างหลังขึ้นมาเลยครับ โอเคละ
ว่าขึ้นทางนี้นี่ถ้าขาขึ้นยากกว่านะเนี่ย
มาครับจิ๊บมาเลย ข้างหลังขึ้นมาให้เห็นท้ายจิ๊บเลยครับ
หมอต้องเดินหน้าไปอีกอ่ะ
สนุกทุกที สนุกทุกทีที่มีเธอ
มันเข้าช้าเนาะ CHLC เนี่ย เห็นไหมล่ะ
งั้นลงขึ้นได้นะ
ได้ไหม
สองไม่ไหว
แกเข้าสองแกลองสองมั้ง
สองเลยนะ ป๊าดขอละย่อมใจพ่อใหญ่เด้
แกจะลองสอง
ไม่ไหว มันชัน
ได้ไหมพี่โค อ๋อลองสอง
อืม
สุดยอดจริงๆพี่โค
จะชอบตูดสะบัดเนี่ยนะคัดไหล
สองไปไม่รอด
พี่โคนี่ชอบจริงๆเนาะ
ว่าแล้วสองไปไม่รอด
มาครับไหลอยู่ครับไหลอยู่ครับอย่ายกครับไหลอยู่ครับ ไหลอยู่ครับนะไหลอยู่ โอเคมาไหลอยู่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 ไปไหลอยู่ ไหลอยู่ครับไหลอยู่ โอ้โหแจ๋วไปอีกไปอีกไปอีกจะจอดไปอีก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 
ต้องบอกอืม
ตามมาเลยครับ หมอเดินหน้าหน่อยเอาหน้าลงไปในน้ำได้เลย อยากเล่นร่องไหนเล่นได้เลยครับ <laughs> อันนี้ออกเนาะ ไปได้เลยครับ โอ้คันนี้ก็โตโย RT นี่ขอบ16เกือบขวางเราเหมือนกันลายใหม่ไปได้ครับสบายๆงานนกมา
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โงกทัวร์ออนไลน์ ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะค่ะ